ว้าวจะได้ทรัพย์สินเพิ่ม หรือจะได้เงินก้อนใหญ่ เมื่อเมื่อได้เงินมาแล้วให้นึกถึงอดีตที่ผ่านมานะว่าคุณเจออะไรมาบ้างนะคะกอดของใหม่นี้ไว้ดีๆไม่ว่าจะได้อะไรใหม่ๆเข้ามาการเงิน นะคะไม่ว่าจะเป็นเงิน นะคะ มีโอกาสได้เดินทางไกลได้ข่าวดีหลายๆอย่างอุ้ยพอคนวันอังคารนะคะพอวันสามสิบไปแล้วนะคะเหมือนดวงคุณจะเปลี่ยนนะคะเนี่ยเหมือนดวงเปิดจะได้ของชิ้นชิ้นใหม่จะได้ข่าวดีหรือจะได้เดินทางไกลบางท่านไปต่างประเทศ นะคะไพ่ต่างประเทศไพ่เดินทางไกลหรือจะได้ของใหม่ได้รถใหม่บ้านใหม่อ่ะมีโอกาสโชคดีมีโชคมีลาภด้วยนะเนี่ย ว้าแต่อย่าดื้อนะคะ เขาเอาโชคมาให้ต่อหน้าและไม่รับนะเนี่ย วันที่หนึ่งนี้มีคนถ้าใครมาหยิบยื่นลอตเตอรี่ให้คว้าเลยนะ เพราะว่าในวันที่หนึ่งนี้เจ้าของดวงชะตานะคะเหมือนมีคนจะมายื่นโอกาสดีๆให้ แต่ไม่เอาเพราะฉะนั้นถ้ามีใครมายื่นลอตเตอรี่ให้หยิบเลยนะ คุณจะมีโชคค่ะ จะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้โดยเฉพาะเรื่องงานนะ เรื่องงานเรื่องโชคลาภอ่ะดวงเปลี่ยนแล้วคนวันอังคาร จะมีข่าวดีหลายๆอย่าง แต่ก็ยัง คิดเรื่องเงินอยู่ดีนะ คิดเรื่องเงินนะคะ กังวลใจเรื่องเงินแต่ยังไงจะได้เงินนะคะคิดเรื่องเงินจะได้เงิน กังวลใจเรื่องเงินก็จะได้เงินนะคะยังมีความโชคดีอยู่นะคะจะมีของใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือจะได้ข่าวดีจากแดนไกลหรือคุณจะได้เดินทางไกลในวันที่สามสิบ วันที่หนึ่งนะคะหน้าที่การงานนะคะอย่าดื้ออย่าเอาแต่ใจนะคะอย่ารั้นนะคะต้องฟังคนอื่นบ้างมีคนมาหยิบยื่นงานดีๆให้โอกาสดีๆให้หยิบยื่นสิ่งดีๆให้ไม่รับเพราะฉะนั้นอย่าดื้ออย่าหัวรั้นนะคะฟังคนรอบข้างบ้างเรื่องงานนะคะวันที่สองจะได้ไป จะมีความสุขในตำแหน่งครอบครัวนะคะเพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกหลานบริวารมารวมตัวกันวันที่สองมีความสุขหรืออาจจะได้ไปกินเลี้ยงงานเลี้ยงต่างๆนะคะของมันของหวานช่วงนี้กินอร่อยนะคะอ่ะมีความสุขนะคะลูกหลานบริวารจะเป็นโอ อ่า เป็นโอกาสดีนะคะลูกหลานบริวารจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะลูกหลานยังหนุนดวงอยู่นะเนี่ยนะคะ แต่ คนวัน อังคารไม่ไว้ใจคนในบ้านไม่ไว้ใจใครนะ มีฟีลว่าระแวงคนในบ้านหรือนะคะในสายงานนะคะไม่ไว้ใจใครเลยช่วงเนี้ยรู้สึกว่านะคะไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละระแวงนะคะโดยเฉพาะตำแหน่งบ้านเรือนหรือว่าที่ทำงานนะคะรู้สึก อ่าระแวงอะไรอยู่หรือเปล่านะคะไม่ไว้ใจใครเลยช่วงนี้เป้าหมายความสุขอยากไปหาของกินของอร่อยหรือคิดถึงผู้ชายคนหนึ่งนะคะคนที่เขาจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูเรานะคะอ่าคิดถึงผู้ชายคนหนึ่งนะคะ อ่า การเงินการเงินยังนิ่งๆอยู่ค่ะนะแต่ยังไงนะคะในปลายสัปดาห์นี้เลยวันที่หกไปแล้วคุณจะได้ข่าวดีการเงินของคุณยังหมุนได้นะคะความรักนะคะถ้าคนโสด จะได้เจอแฟนเด็ก หรือมีเด็กมาให้กำลังใจนะคะดูไปก่อนแต่คุณน่าจะนะคะ เรื่องความรักเนี่ยเหมือนคุณนะคะบล็อกตัวเองหรืออยู่ในช่วงแบบ ยังไม่เปิดใจให้ใครหรือช่วงนี้นะคะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะหรือฟีลเราแบบ ยังมีอดีตที่มันค้างๆอยู่อะยังไม่เปิดใจรับใครแต่จะมีเด็กนะคะเข้ามาขายขนมจีบนะคะหรือเจอคนที่เคยทำบุญร่วมกันมาแต่สำหรับใครที่แต่งงานแล้วคนรักอาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือคนรักเนี่ยจะมีของกินของฝากมีของมาเอาอกเอาใจนะคะก็มี มีงอนกันบ้างแต่เขาก็จะมางอด้วยของกินของฝากนะคะแฟนยังน่ารักอยู่ถ้าใครมีคู่แล้วนะคะ โชคลาภทะเบียนรถให้โชคนะคะเลขที่บ้านให้โชคหรือจะมีคนมาให้โชคโดยเฉพาะนะคะคนใกล้ตัวนะ เลขมงคลเลขหน้าไพ่นะคะหนึ่งเก้าสองหนึ่ง สี่ หนึ่งเก้าสองหนึ่งแล้วก็สี่ค่ะ นะคะทะเบียนรถให้โชคเลขที่บ้านให้โชคตัวคุณเองมีโชคค่ะทำบุญเสริมดวงทำบุญกับเด็กทำบุญกับ สัตว์ใหญ่ นะคะหรือบริจาคเสื้อผ้าดวงชะตาของคนวันอังคารช่วงนี้เห็นไหม ดวงเปิดแล้วนะคะโอกาสดีๆเริ่มต้นขึ้นแล้วใน ในเดือนธันวาคมนี้นะคะนี่ทายถึงเดือนหน้าแล้วนะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแต่เจ้าตัวยังคิดเรื่องเก่าเครียดเรื่องเงินอยู่แต่ยังไงคุณจะก้าวผ่านปัญหานี้โอกาสดีๆเรื่องเงินยังมีเข้ามานะคะ คนในครอบครัว คนใกล้ตัวยังเป็นกำลังใจสำคัญที่ดีของคุณนะคะคนใกล้ตัวดีหมดเลยตอนเนี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไป หาของกินของอร่อยกับคนที่เรารักเพื่อนรักคนในครอบครัวหรือลูกหลานบริวารนะคะอาจจะได้ไปหาของกินของอร่อยได้ไปเที่ยวนะคะอ่ะในสัปดาห์นี้ถือว่าดีค่ะนะคะไม่มีไพ่เตือนส่วนสุขภาพให้ระวังปวดท้องเหงือกฟัน เหงือกอักเสบนะคะ ปวดท้องนะคะเกี่ยวกับลำไส้หรือช่องท้องนะคะ โอเค นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มีความสุขดีนะคะไพ่ถ้วยขึ้นช่วงนี้จะกินอร่อยนะคะเนี่ย ไพ่ถ้วยขึ้นนะคะ คนวันอังคารไพ่ถ้วยขึ้นช่วงนี้กินอร่อย มีความสุขกับการกินระวัง พุง พุงหมาน้อยมานะระวัง